ผิวหนังอักเสบทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างผดขึ้นผื่นขึ้นแพ้ง่ายผิวบอบบางเป็นสิวสเตียรอยด์เป็นฝ้าสเตียรอยด์นะสะกิดนิดสะกิดหน่อยก็แดงแล้วอันนั้นลักษณะของผิวหนังอักเสบ
เปิดประตูลม หัวคิ้วกลางคิ้ว มีเกณฑ์หน้าตำแหน่งจะรู้สึกอยู่ตรงตรงนี้ สามเส้นเส้นนี้
ผิวอักเสบไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิวนะสิวอุดตันก็คือผิวหนังอักเสบเมื่อไหร่ที่เราสามารถควบคุมการอักเสบในผิวหน้าเราได้เนี่ย
เส้นนี้ เส้นหัวคิ้วเส้นกลางคิ้วเส้นหางคิ้ว ดึงขึ้นมาเลย เนี่ยอันนี้จะดึงหน้าได้ดี คิ้วจะคิ้วจะลุก
ผื่นยุบผิวเรียบ แต่ถ้าเกิดเราใช้สกินแคร์ที่เขา control oil สำหรับคนที่บอกผิวมันหรือว่าเป็นสิวนะผิวเราจะแห้งขาดความชุ่มชื้นเยอะๆ
เติมน้ำบ่อยๆ แตะน้ำบ่อยๆ นวดไปแตะน้ำไปรูขุมขนลูกค้าจะกระชับถ้านวดแล้วร้อนๆไม่แตะน้ำ
พอผิวขาดความชุ่มชื้นปุ๊บมันจะผลิตน้ำมันขึ้นมาชดเชยน่าจะมันมากขึ้นปัญหาสิวก็ไม่เคยหายเลยเย้วอุดตันเย้วอักเสบสลับกันวงจรผิวไม่เคยถูกตัด
ลูกค้าจะหน้าเหี่ยว
ขวดนี้ค่ะปรับสมดุลการผลิตน้ำมันใต้ผิวหน้าเติมความชุ่มชื้นให้กับเซลล์ผิวหน้าเพราะนั้นเนี่ยผิวแห้งผิวมัน
ปั้นแก้มส้มใช้มือบางปั้นงอขึ้น งัดขึ้น
ก็ดูแลได้
ดึงน้ำเหลือง
นะผิวมันพอใช้ปุ๊บความมันจะลดลงในขณะเดียวกันส่วนที่แห้งไม่แห้งนะจ๊ะจะชุ่มชื้นค่ะซิก้าเติมความชุ่มชื้นปรับสมดุลการผลิตน้ำมันใต้ผิวหน้ายังมีสารสกัดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่อยู่ในนี้
เนี่ยค่ะ แล้วก็ ขยับ ขยับ ผมออกไปข้างนอกนะอย่าตวัดเข้านะตรงนี้ไม่ต้องเหวี่ยงค่ะ
เป็นฝ้าสเตียรอยด์เป็นสิวสเตียรอยด์แล้วก็บนหน้าเดียวกันมีทั้งสิวและฝ้า
ตรงนี้ใช้มือแบบนี้เหมือนเชิญออก เหมือนเชิญออก
ขวดนี้ค่ะ